เป็นเวลายาวนานแล้วเนาะก็ไม่แน่ใจว่าขอดูมือได้ไหมคะมีประเด็นมีคำโอ้เยอะมาก งั้นจะขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะว่าเนื่องจากมีหลายมือเนาะแล้วก็อยากจะให้ได้แสดงความคิดเห็นได้พูดกันทุกท่านนะคะขอความร่วมมือกระชับนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยแนะนำตัวเองเล็กน้อยนะคะเป็นใครมาจากที่ไหนยังไงแล้วก็เชิญประเด็นคำถาม สั้นๆค่ะเชิญทีมงานช่วยเดินไมค์ให้ได้ไหมคะเริ่มจากท่านนี้เลยได้ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวดิฉันไล่ไปทางนี้เนาะ ฉันเดินไปลงไปเลย เสื้อสีฟ้าค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมณทีสิริธรรมวัฒน์นะครับเป็นสมาชิกพรรคประชาชนตลอดชีพนะครับ โอเคก็ขอบคุณครับทีนี้ผมในตอนอายุปีนี้46ตอนอายุ25ผมสมัครทหารเกณฑ์สมัครจริงๆเข้าไปฝึกเพื่ออยากรู้จักชีวิต สิ่งหนึ่งที่พอดีผมเห็นอันนี้และอยากขอให้ทางพี่ๆกรรมาธิการเข้าไปทำงานคือผมเห็นหนึ่งปัญหาคือว่าทหารเกณฑ์หลังจากฝึกเสร็จเนี่ยด้วยความเป็นลูกผู้ชายเนี่ย2 เดือน ผมอยู่อีก4 เดือนที่เหลือเนี่ยผมว่างงานมากเลย ว่างงานผมทำอะไรรู้ไหมครับดายหญ้า ซ่อมบ้านผู้พัน รดน้ำต้นไม้แล้วเวลารดไม่ได้รดธรรมดานะฮะผมต้องลัดจากคลองแล้วก็แบบเหมือนรถดับเพลิงนะฮะลากไป ผมมองว่ามันไม่ใช่ความผิดแต่มันเป็นแกลบบางอย่างที่เหมือนกับทำไมมันไม่มีอะไรทำได้ขนาดนั้น ทหารสามารถฝึกในแบบที่เป็นระดับ up level ปรับทุนเป็นนาวิกโยธินจากพลทหารให้เพิ่มเลเวลบางอย่างให้เพิ่ม skill ขึ้นหรืออะไรบางอย่างสักอย่าง แต่พอเป็นพลทหารตอนผมพลทหารจบป.ตรีนะฮะสมัคร6 เดือนกลายเป็นว่างมากมันเลยทำให้ gap นั้นหายไปผมเลยคิดว่า gap นั้นอาจจะมีส่วนทำให้เกิดสิ่งที่ท่านเชตวันบอกว่าต้องไปทำอาชีพอื่นๆปลูกผัก อะไรหรือเปล่ายกเว้นพอวิกฤตปุ๊บช่วยน้ำท่วมใช่ไหมฮะก็อยากขอเนี่ยครับท่านพี่ๆทางคณะกรรมาธิการลองดูว่าเราพัฒนาแล้วด้วยลูปแล้วแล้วถ้าเกิดอาชีพทหารที่คนที่สมัครใจเข้ามาเนี่ยต้องการทำเต็มที่เนี่ยทำยังไงให้ในช่วงที่เขาอยู่ในค่ายที่เหลือได้ใช้พลังเต็มที่ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กระชับด้วยค่ะ ท่านถัดไปขอดูมือคุณพี่เสื้อสีแดงเนาะคุณพี่ใส่แว่นด้านหน้านะคะท่านด้านหลังเมื่อกี้ยกมือค้างไว้นะคะ เชิญค่ะ
มีอยู่แค่ทั้งหมด2ข้อครับขอแนะนำชื่อครับชื่อเซนนะครับเป็น พวกคนพิการออทิสติกครับอยากจะถามมี2คำถามว่า มีคำที่เห็นหนึ่งกับคำถามอยู่ว่าไอ้มีจากของคุณ อะไรนะ ของคุณจิรัตน์มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกก็คือกางเกงในสีเทาที่มียี่ห้อว่า RTA ครับตอนนี้เจ๊งไปแล้วครับ ข้อที่2 มันมี IO ทหาร มารบกวนทั้ง Facebook ผมและก็ IG ผมเพียบเลยครับทำอย่างไรที่ จะกำจัดพวก IO ทหารทิ้งไปจากสังคมไทยนี้ครับ จะทำได้หรือเปล่าว่าส่งเอาทหาร IO ที่สมัครพรรคพวกที่รักประชาธิปไตยไปถล่ม IO ทหารที่เป็นพวกที่มันอวยพวกรัฐบาล ทหารได้หรือเปล่าครับ และข้อที่ 3ทำอย่างไรที่พวกที่ อวย รัฐประหารทหารเนี่ย เป็นพวกสนับสนุนพวกนี้ทำอย่างไรให้ จำเข้าคุกได้ครับขอบคุณมากครับมีแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญท่านนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลนะครับ ก็เป็นคนที่ร้องเรียนคุณจิรัตน์แหละ แล้วก็น่าจะหลายคนจะรู้จัก มีหลายเรื่องต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ทำข้อมูลมา แล้วก็เห็นด้วยกับหลายเรื่องเรื่องของสวัสดิการของพี่น้องทหาร ทราบคุณจิรัตน์รับเรื่องร้องเรียนต่างๆอยู่ แล้วผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องทหารทั้งสองคนที่เสียชีวิต และถ้าผมสามารถเข้าไปช่วยอะไรในกรณีของการดูแลน้องๆทหารได้ผมยินดีนะครับ เราไม่ได้มีอะไรต่อกัน แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นต่างกันเราก็ดำเนินการไป มีเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจกองทัพอันหนึ่งก็คือว่าสด43 กรณีของการซื้อขายสด43 ผมไม่อ้างอิงถึงคุณจิรัตน์นะครับ แต่คิดว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนก็สนใจว่า เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร กรณีที่คุณบอกว่า เสียค่าปรับที่ศาลแล้วกลับมาจับใบแดงใบดำต่างๆเนี่ยมีจริงหรือไม่ถ้ามีจริง เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ผมไม่ต้องการฟื้นฝอยเกี่ยวกับพรรคประชาชนว่ามันมีกรณีที่ผมเนี่ยร้องหลายเรื่องของกรรมาธิการที่ใช้งบประมาณของกรรมาธิการ แต่ทุกคนผมไม่ทราบว่ามีพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ที่ไม่ใช่พรรคประชาชน มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกว่าอาศัยงบประมาณแผ่นดินมาทำและหาเสียงให้กับพรรคประชาชน เรื่องนี้คนหลายคนสนใจ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำให้ประชาชนทุกคนนะครับว่า เรารักประเทศไทย เรารักทหารไทย เราจะต้องทำอย่างไรให้ พาณิชย์ที่คุณว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศที่แท้จริง ผมเห็นเบื้องต้นที่คุณขออนุญาตนิดเดียวนะครับ คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าการใช้กองทัพธุรกิจพาณิชย์มันไม่ได้ส่งผลกระทบไปจนถึงพี่น้องที่เป็นพลทหารจริง ๆ แต่ผมเห็น Presentation เนี่ยครับอาจจะต้องมองต่อไปว่า เหตุของการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพคือเรื่องอะไร ต้องระบุปัญหาก่อน เมื่อมีปัญหาแล้วที่ผมเห็นคือแฟกต์คือข้อมูล แต่ข้อมูลต่อไปคือความคิดเห็นที่เมื่อกี้คุณธนาธรบอกผมยังเห็นไม่เห็นเลยว่าถ่ายโอนไปที่ไหน แล้วจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่พี่น้องพลทหารอย่างไร เพราะโจทย์ที่คุณวางเอาไว้จากการเปิดของคุณวิโรจน์มีเรื่องนี้ที่จุดประเด็นขึ้นมา แต่ผมไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สุดท้ายครับ ทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็น paper ที่ดี แต่มันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนิดเดียวว่า ข้อมูลทั้งหมดรายงานอยู่ในมติไหนที่มีการเปิดเผยได้ ถ้าหากไม่มีแต่ละคนมันมีหลายเรื่องที่มีความเท็จอยู่ ผมจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีอีกท่านหนึ่งด้านหลังที่ยกมือเมื่อสักครู่อะค่ะ รบกวนทีมงานด้วยนะคะ
ผมพศวีนะฮะเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ นะครับ วันนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสมาร่วมเนี่ย รู้สึกว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยดีมาก แต่ผมอยากจะเรียนถามว่า เราจะทำยังไง ถึงจะข้อมูลอันเนี้ยไปสู่ ในกระบวนการของ ประชาชนโดยวงกว้าง เพราะว่าโดยในส่วนของท่านกรรมาธิการหรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าผู้ฟังในห้องนี้หรือว่าทาง ไลฟ์สดนะครับก็คงได้รับรู้แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ ถึงอยากจะให้พวกเราช่วย คิดที่ว่า เราจะถ่ายทอด เนื้อหา การพูดคุยวันนี้ไปสู่วงกว้างเพื่อให้มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นเอกภาพนะครับในส่วนของประชาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีความเห็นคำถามเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยไหมคะก่อนที่ดิฉันจะกลับมาที่วิทยากร ถ้าไม่มีเพิ่มเติมดิฉันกลับมาที่วิทยากรก่อนนะคะแล้วก็ดิฉันเปิดบุฟเฟ่ต์เนาะใครอยากจะตอบประเด็นไหนนะคะดิฉันทวนเล็กน้อยเท่าที่จดได้เนาะเรื่องการไม่มีงานทำใช่ไหมคะว่า
พี่ผมก่อน
ฝึกทหารอยู่แค่2เดือนไม่มีงานทำ กางเกงในนะคะ RTA นะคะIO แล้วก็เรื่อง การซื้อขายสด43นะคะ เรื่องกรรมาธิการนะคะว่าสมาชิกของกรรมาธิการคนอื่นๆมีไหมที่ไม่ใช่พรรคประชาชนนะคะแล้วก็ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพลทหารชั้นผู้น้อยเรื่องได้ยังไงเรื่องสวัสดิการแล้วก็เข้าใจว่าประเด็นสุดท้ายก็คือจะให้ข้อมูลไปถึงประชาชนในวงกว้างได้ยังไงนะคะก็เรียนเชิญวิทยากรค่ะบุฟเฟ่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอที่นี่หนึ่งคือ
เริ่มจาก
พี่ถ้าพี่เสื้อแดงผมจำชื่อไม่ได้กางเกงในยังผลิตอยู่ครับไม่ได้เลิกผลิต <laughs> ก็เขามีโรงงานกองทัพบกมีโรงงานที่จะตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของตัวเองปีนี้ได้งบไป329ล้านบาทซื้อผ้าอย่างเดียวเพื่อไปให้โรงงานนี้ตัดเย็บ แล้วก็มีงบอีก 1,500 ล้านไปซื้อสำเร็จเพราะฉะนั้นเขายังมีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นส่วนเรื่องของ I.O. ผมคิดว่า ในฐานะที่ ก็เป็นสมาชิกด้อมผมทั้งนั้นนะครับพวกที่เป็น I.O. เนี่ย <laughs> จริงๆแล้ว เราไม่ได้คือสิ่งที่เราพูดอ่ะพวกเขาก็ได้ประโยชน์นะครับผมเชื่อว่า I.O. ทุกคนที่เป็นทหารไม่ใช่ว่าจะเข้ามาด่าด่าด่าโดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรอกอย่างน้อยเขาก็ต้องเห็นสิ่งที่เราสื่อสารสิ่งที่พวกเราพยายาม จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับเขาอ่ะให้กับตัวเขาเองอ่ะเพราะนั้นเขาอาจจะทำตามหน้าที่เฉยๆแต่ผมเชื่อว่าเขาจะต้องคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นประโยชน์กับเขา แล้วก็เรื่องสด43ก็ผมว่าง่ายมากเลยครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
มีท่านอื่นไหมคะ
ครับ ขออนุญาต ผมอาจจะ ไล่ไปตามลำดับนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับเมื่อสักครู่คุณพี่เสื้อฟ้านะครับที่บอกว่าไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับผมคิดว่าอันนี้แหละครับ มันถึงต้องนำมาสู่นโยบายในการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะครับคือปรับให้ ทหารกองประจำการเนี่ยเป็นทหารมืออาชีพจริงๆนะครับฝึกจริงเพื่อให้มีความพร้อมในการรบจริงๆมีโอกาสที่ได้เรียนหนังสือฝึกอาชีพหาความรู้นะครับในเวลาที่มีแล้วก็เพิ่มสวัสดิการนะครับเพิ่มรายได้กับพวกเขานะครับเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นแนวทางนะครับ เวลาที่เราจะทำนโยบาย ผลักดัน การยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในระยะแรกเนี่ยเราต้องใช้เงินมากขึ้นนะครับ เราต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับ ทหารกองประจำการสร้างอนาคตที่ดีให้กับพวกเขาแล้วก็จะมี น้องๆเยาวชนที่เขาอยากจะเป็นทหารจริงๆแล้วเขาก็จะสมัครเข้ามานะฮะแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่ หลายๆท่านที่พยายามจะเปลี่ยนระบบ การเกณฑ์เป็นระบบสมัครใจแล้วไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย คือต้อง ลงแล้วเนี่ย เราต้องการทหารเกณฑ์เท่าไหร่กันแน่ นะครับตอนเราไม่เคยทำสำรวจการสำรวจอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มันไม่เคยมีการทำการศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย มันความภัยคุกคามที่เรากำลังมีอยู่เท่าไหร่สิ่งที่เราได้ยินคำอธิบายนะครับจากผู้แทนจากเหล่าทัพส่วนใหญ่จะมักจะพูดว่าเพราะประเทศไทยมีชายแดนกี่พันกิโลเมตรซึ่งอันนี้มันคงใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะท่าน คำถามที่2คุณจิรัตน์ช่วยตอบไปแล้วนะฮะ ส่วนคำถามที่3นะครับ ผมคิดว่านี่ครับเกี่ยวกับการมาจัดกรรมาธิการในครั้งนี้นะครับคือการศึกษาหรือการทำงานเนี่ยนะฮะเราก็เป็นการทำงานนะครับโดยใช้กรรมาธิการวิสามัญนะครับที่ทำการศึกษาว่า ธุรกิจต่างๆนะครับที่กองทัพดูเนี่ยจะโอนเปลี่ยนไปหน่วยงานอื่นได้หรือไม่ซึ่งกรรมาธิการนี้นะครับก็แต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการมาทำงาน ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราทำเนี่ย ที่บอกสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าเราคิดว่าเรารวบรวมมาได้มากที่สุดตัวผมเองผมเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อภิปรายในสภาสมัยก่อนแล้วเรียกมันว่าเงินนอกนอกนอกงบประมาณเพราะผมรู้ว่ามันไม่อยู่ในเงินนอกงบประมาณเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนจนมามีกรรมาธิการทำผมถึงรู้ว่าอ๋อมันมีคำว่าเงินนอกงบประมาณประเภท1และประเภท2มันมีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบแบบไหนใช้จ่ายอย่างไรเราถึงจะได้เข้าใจและซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ เราคิดว่าเราเอาสิ่งที่เราศึกษาซึ่งยังไม่จบนะฮะเรียนว่ากรรมาธิการนี้ยังศึกษายังไม่จบเมื่อจบแล้วเนี่ยจะมีการทำรายงานออกมาแล้วรายงานนี้ก็จะต้องส่งเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับเสียงข้างมากนะครับในสภาเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ก็จะถูกส่งไปให้รัฐบาล เพื่อจะได้ ไป พิจารณาว่าจะดำเนินนโยบายอะไรตรงไหนนะครับแต่ด้วยความที่กรรมาธิการนี้ยังไม่จบนะฮะแล้วเราก็ทำการศึกษารวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกรรมาธิการการทหารซึ่งเป็นอีกคณะหนึ่งเป็นการกรรมาธิการสามัญซึ่งก็นำมาซึ่งการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะ นำเอาข้อมูลนะครับที่เราได้รับเนี่ยมาสื่อสารนะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะฮะก็ต่อเนื่องนะครับคำถามที่ว่าแล้วไอ้ข้อเสนอเหล่านี้มันจะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรนะครับผมคิดว่า นี่แหละฮะ เราพยายามจะบอกว่า ถ้า เราจัดสวัสดิการถ้ากองทัพจัดสวัสดิการเพื่อประโยชน์ของกำลังพลนะฮะจริงๆเนี่ย สวัสดิการเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นลงตามภาวะทางเศรษฐกิจ สวัสดิการไม่ควรจะมากจะน้อยตามผลกำไรของธุรกิจแต่สวัสดิการควรจะเกิดจากการสำรวจให้ชัดเจนนะฮะว่า ควรจะมีสวัสดิการที่ดี อย่างไรเท่าไหร่ นะครับแล้วมีคำขอเป็นเอกสารมีคำขอเป็นงบประมาณผ่านผู้แทนราษฎรแล้วก็ได้แน่นอน นะฮะได้แน่นอนไม่ต้องไปลุ้นว่าธุรกิจจะดีหรือไม่นะครับดังนั้นแล้วถ้ารัฐบาลจะต้องเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เพิ่มสวัสดิการส่วนนี้ดังนั้นแหล่งทรัพยากรที่เคยเอามาใช้เป็นต้นทุนในการสร้างสวัสดิการก็ควรที่จะหาวิธีการจัดการใหม่นะครับเพื่อไปสร้างรายได้ทางอื่นโดยแน่นอนโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับกำลังพลด้วยแต่ผมคิดว่าอย่างสนามกอล์ฟเนี่ยมันคงจะไม่มีผลกระทบ มากเท่าใดอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าจะมีคนที่ใช้ก็คือแค่ กำลังพลที่อาจจะ อยู่ในราชการและบางส่วนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับที่เราใช้ในการ พูดคุยกันวันนี้นะครับบนสไลด์ทั้งหมดเนี่ย ก็จะสามารถเดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดเนาะจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปดูต่อได้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่า ยังเป็นเนื้อหาแค่ส่วนหนึ่งเรา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ